จัดอันดับคาเมนไรเดอร์หญิงสุดเท่ อันดับที่ แปด คาเมนไรเดอร์สุโคโยมิ แปลงร่างโดยสุโคโยมินะครับ ตัวนี้นะครับสามารถเสกดาบพลังงานแสงลูมินัสเฟกเตอร์ออกมาใช้เป็นอาวุธประจำตัวได้ นอกจากนี้เธอยังสามารถดูดซับและแปลงพลังงานที่เหลือจากการโจมตีของไรเดอร์คนอื่นๆ ให้กลายเป็นลูกบอลพลังงาน และส่งมันไปยังคู่ต่อสู้เพื่อใช้เป็นการโจมตีได้อีกด้วย และยังมีความสามารถสุดโกงคือการหยุดเวลาด้วยนะครับ เรียกว่าเก่งมาก มีท่าไม้ตายเป็น Time Jack ปรากฏตัวครั้งแรกใน Kamen Rider จี โอ ตอนที่ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า เรียกได้ว่าใช้เวลาแปลงร่าง สาม นาทีนะครับ ใช้จริงแค่ หนึ่ง นาที ถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ในซีรีส์ของตัวเองเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ แต่จะไปได้ใช้ต่อสู้ในพวกภาค The Movie มากกว่านะครับ ดีไซน์ก็ดูธรรมดาไม่เวอร์วังนะ ผมชอบธีมสีดำขาวตัดทองผ้าคลุมขาข้างหนึ่งนี่ก็คือสวยงามเลยนะครับ แน่นอนว่าคนแปลงร่างมีส่วน เอาอันดับ แปด ไปเลย
แปลงร่าง
ที่ เจ็ด คาเมนไรเดอร์มิว แปลงร่างโดยเรนะ คุรุมิ จากสมาร์ทเบรนส่งเข้าประกวด มิวนะครับ มีประสิทธิภาพสูงมาก และมาพร้อมกับฟังก์ชัน เอ ไอ ทำนายผลที่สามารถวิเคราะห์พฤติกรรมของศัตรูระหว่างการต่อสู้ และทำนายการโจมตีของศัตรูได้ ด้วยฟังก์ชันในการทำนายนี้ ทำให้มิวกลายเป็นคาเมนไรเดอร์ที่เน้นพลังโจมตีและความสามารถในการหลบหลีกเป็นหลัก มีท่าไม้ตายเป็นมิวทาวิดอน แน่นอนคนแปลงร่างเป็นเรนะมันจะไม่ติดได้ยังไงนะครับ บอกเลยอันดับนี้ส่วนตัวผมอะไม่ค่อยชอบดีไซน์มันหรอก แต่ว่าเพราะเรนะล้วนๆเลยนะ เลยเอามาอยู่อันดับ เจ็ด เลยนะครับ ดีไซน์ผมว่ามันดูเอ่อเทอะทะไปหน่อยโดยเฉพาะตรงเกาะไหล่นะ มันยื่นออกมาเยอะเกินอ่ะผมว่า แต่เห็นเรนะจิตใจดีนะครับ คือหลงรักคุณลุงทาคุมินะ แม่งรักไม่ดูรุ่นเลยนะ เออ นี่มันยุคไหนแล้วโห เกิดช้าไปนะครับคุณเรนะ
แปลงร่าง <laughs> เริ่มการวิเคราะห์ เฮ้ยสำเร็จ เอ้ยโล่งอกไปที
อันดับที่ หก Armored Rider Sylphy Hell Arm แปลงร่างโดยมาสโกะซูซูกะ อาวุธประจำตัวของ Kamen Rider Sylphy คือ Hell Cage มีท่าไม้ตาย Rider Thrust ตัวนี้นะครับก็ปรากฏตัวใน Kamen Rider ไกมุไกเด้น Kamen Rider Gridon ปะทะ Kamen Rider Bravo นะครับ ก็แน่นอนอ่ะคือตัวเนี้ยคือบทน้อยมากๆ คือมาภาคเดียวแล้วก็จบเลย แต่ส่วนตัวผมชอบดีไซน์มันโคตรๆนะครับ แม่งดูเวอร์ดีอ่ะ แล้วมันแปลกดีนะครับ แบบมีผ้าคลุมตรงหน้า เออ แบบเหมือนแบบอินเดียอะไรอย่างเงี้ยนะ เฟี้ยวดีนะ เสียดายบทน้อยๆ และบทก็ไม่ได้น่าจดจำอะไรเลยนะครับ มาให้ซังเกสึกระทืบเล่น ที่ได้มาติดอันดับเพราะร่างดีไซน์ของไรเดอร์ล้วนๆเลยนะครับ
変身。
これで終わりだと思うな。貴様の戦いは。
อันดับที่ ห้า คาเมนไรเดอร์ป๊อปปี้โทกิเมกิคิสเกมเมอร์เลเวล X แปลงร่างโดยป๊อปปี้ปิโปปะโปะนะครับ ร่างนี้นะครับมีความเร็วความคล่องตัวและการยืดหยุ่นร่างกายสูง สามารถหลบหลีกการโจมตีต่างๆได้ แม้กระทั่งมาสค์ไรเดอร์สไนท์ที่ยิงปืนแม่นๆนะป๊อปปี้ปิโปปะโปะเนี่ยก็หลบได้อย่างโคตรเทพ แถมยังเคยชนะมาสค์ไรเดอร์สไนท์กับ Ex-Aid เลเวลสองพร้อมกันด้วยนะครับ มีท่าไม้ตายเป็น Critical Crusade ปรากฏตัวครั้งแรกใน Kamen Rider Ex-Aid ตอนที่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบเจ็ด แล้วก็ยาวไปเลยนะครับ ส่วนตัวผมชอบป๊อปปี้ปิโปปะโปะมาก เพราะว่ามัน มันดูแบบเออมันเฟี้ยวอ่ะเออหลายคนน่าจะชอบเหมือนกัน คือมันดูแบบคอสเพย์ทั้งเรื่องแล้วก็ดูปัญญาอ่อนติงตองดีนะครับ ส่วนตัวดีไซน์ของร่างไรเดอร์เนี่ย มันก็ดูประหลาดแบบหลุดโลกไปเลย แต่ว่าก็ตรงกับคอนเซปต์ธีมเนื้อเรื่องของ Ex-Aid นะครับ แน่นอนว่าเหนือสิ่งอื่นใดคือคนแปลงร่าง น่ารักมากนะครับ
ときめきクライシス。แปลงร่าง ネーション乙女はいつもときめきクライシス。マスライダーパッピー。
อันดับที่ สี่ Mask Rider Farm แปลงร่างโดยคิริชิมะมิโฮะ มอนเตอร์ที่ทำสัญญาด้วยคือ Brain Wing Brain Visor เป็นดาบปลายแหลมที่ใช้เป็นอาวุธประจำตัวของเธอ พลังเตะและความเร็วในการวิ่งของฟาร์มอยู่ในระดับปานกลาง แต่พลังต่อยของเธอนั้นต่ำที่สุดในบรรดา สิบสาม ไรเดอร์ และเธอกระโดดสูงได้น้อยที่สุดเท่ากับคาเมนไรเดอร์โซดา ดีไซน์แน่นอนนะครับ ไม่มีอะไรจะบอกนอกจากคำว่างาม เล่นสีขาวดำแถมมีผ้าคลุมด้วยเหมือนปีกหงส์เลยนะครับ ถ้าไม่นับมนุษย์ไฟฟ้าทักเคิลผมว่าเนี่ยแหละคาเมนไรเดอร์ฟาร์มเป็นไรเดอร์ผู้หญิงคนแรกนะครับ หรือมีตัวอื่นก็เม้นบอกกันได้นะ ฟาร์มนะครับ ปรากฏตัวใน Kamen Rider Ryuki Episode Final และ Kamen Rider Ryuki Special สิบสาม Rider นะครับ รวมๆคือแบบโหงามอ่ะ เออ ไม่งามจริง เอาอันดับที่ สี่ ไปเลยนะครับ อันดับที่ สาม Kamen Rider Glare ทู แปลงร่างโดยเบโลบะนะครับ บอกเลยตัวนี้คือตัวโปรดของผมในเรื่อง Kamen Rider Geats เลยนะครับ ไรเดอร์แกรนะครับ มีความสามารถในการคุมไรเดอร์ลูกกระจอกได้ ใส่ buckle เสริมพลังให้ได้ และก็ควบคุมลูกกลมๆนะครับ ปล่อยลำแสงเลเซอร์ได้นะครับ มีท่าไม้ตายคือ Delete แค่ชื่อท่าก็กินขาดแล้วนะ คือตัวเนี้ยมันเป็น game master คอยดูแล เอ่อผู้แข่งขันกฎการเล่นอะไรประมาณเนี้ยแต่ไม่ถึงกับแบบคุมเกมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแน่นอนว่าร่างไรเดอร์เนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกและผมไม่สนใจด้วยแต่ร่างมนุษย์นี่สิคือไม่ไหวจะต้านจริงๆนะครับเสียดายไม่น่าเป็นตัวร้ายเลยนะเบโลบะและบทคือเป็นตัวร้ายยันวินาทีสุดท้ายภาค The Movie สองสาม อันเนี่ยก็ยังเป็นตัวร้ายอยู่ดีนะครับคือดีขึ้นมาสักนิดหน่อยก็ได้เออเราอุตส่าห์เชียร์นะสรุปก็คือไม่เลยนะครับแทบไม่มีดีสักเปอร์เซ็นต์นอกจากหน้าตานะส่วนเบโลบะได้แปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์แกรในซีรีส์ในตอนที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับก็แปลงร่างสั้นๆนะและจริงๆเบโลบะมีร่างไรเดอร์ของตัวเองด้วยแต่ผมว่าคือแย่กว่าคาเมนไรเดอร์แกรอีกนะครับเนี่ยที่ผมขึ้นรูปไว้ให้ดูคือเป็นตัวใหญ่แล้วก็สีชมพูแบบไม่เท่เลยอะส่วนตัวคือชอบเบโลบะมากๆนะครับถ้าแปลงร่างก็น่าจดจำคือตั้งแต่เห็นเบโลบะก็คือแบบตาตึงใจมาตลอดคืออยากดูกรี๊ดยันจบเลยนะครับ
โดนใบแดง นายถูกไล่ออกแล้ว ซีน แปลงร่าง <laughs> ก็แบบมาตัดสินให้รู้ผลกันไปเลยไง
อันดับที่สอง Kamen Rider Zero Two แปลงร่างโดยฮิวมาเกียอิสึฮารุโตะมีขามแต่ไม่ขันนะครับความสามารถที่ทรงพลังที่สุดของ Zero Two คือความเร็วเธอสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วจนคู่ต่อสู้มองเห็นราวกับเธอกำลัง teleport ก็ประมาณนี้นะครับแค่นี้เลยร่างนี้คือทำได้แค่นี้แต่จริงๆมันมันแบบมันคำนวณอนาคตได้นิดนึงมั้งเออถ้าผมจำไม่ผิดจริงๆ Zero Two เนี่ยมันดราม่าตั้งแต่เป็นร่างสุดยอดของ Zero One แล้วเพราะว่ามันดูธรรมดามากไม่มี skill อะไรโดดเด่นแถมดีไซน์ก็แบบไม่หวือหวาด้วยนะส่วนตัวผมเฉยๆนะผมว่ามันก็ดูเท่อะเออแม่งเท่เลยอะแต่ผมมาว้าวตอน The Movie Kamen Rider Zero One Real Time นะครับเพราะว่าตอนนั้นน่ะอีสึกับฮารุโตะนะครับแปลงร่างด้วยกันครั้งแรกแม่เจ้าความคิดโคตร create นะคือฮารุโตะนะครับแปลงร่างเป็น Zero One Real Rising คือ Real Rising เนี่ยมันมีสถานะเท่ากับร่างสุดยอด Zero Two เลยนะแต่แค่ร่างหน้าตามันเหมือน Zero One แค่นั้นเองเปลี่ยนแค่โพไกคีนะครับส่วนอีสึนะครับแปลงร่างเป็น Kamen Rider Zero Two คือผมรู้แหละว่า Kamen Rider Zero Two เนี่ยมันออกแบบมาจาก Kamen Rider หมายเลขสองคือนิโกะนะครับแต่ผมไม่คิดไงว่าทางสตูดิโอเนี่ยจะเอาอีสึมาแปลงร่างเป็น Zero Two นะครับเป็นแบบโหย double rider นี่ว่าโคตรเฟี้ยวนะครับรวมๆคือชอบอีสึด้วยแหละอีสึน่ารักมากนะในซีรีส์แต่เสียดายอันนี้เป็นอีสึคนที่สองนะครับไม่ใช่อีสึคนแรก
変身。
อันดับที่หนึ่ง คาเมนไรเดอร์คิบาร่าแปลงร่างโดยฮิคารินัตสึมิหรือนัตสึมิคังนะครับสำหรับตัวคิบาร่านะครับไม่ค่อยมี skill อะไรที่โดดเด่นเลยแต่ชนะเทพทำลายล้างดีเคดร่าง Violent Version ได้นะครับแบบชิวๆด้วยบอกเลยนะครับว่าชนะด้วยฝีมือตัวเองล้วนๆส่วนดีไซน์ของคิบาร่านะครับโคตรงามแบบกินขาดสำหรับที่ผมไล่ดูมาเลยนะคิบาร่าแม่งสวยสุดๆแล้วผมไม่คิดว่ามีไรเดอร์ผู้หญิงคนไหนเนี่ยดีไซน์สวยเท่าคิบาร่าอีกแล้วเออแต่จริงๆมันก็แล้วแต่คนชอบแหละคือผมไม่รู้เลยนะว่าจะติตรงไหนดีอ่ะคนแปลงร่างก็น่ารักแถมร่างไรเดอร์มันก็ดูไร้ที่ติมีท่าไม้ตายเป็น Sonic Staff นะเป็นการบินชนคู่ต่อสู้ปรากฏตัวครั้งแรกใน Double and Decade Movie War สองพันสิบ นะครับโดยรวมก็คืองามถ้าใครคิดว่ามีไรเดอร์ผู้หญิงที่สวยกว่านี้เออก็เม้นบอกกันได้นะครับ
แปลงร่าง
มาสค์ไรเดอร์ คิวาระ
เอาละครับก็จบกันแล้วนะครับสำหรับการจัดอันดับคาเมนไรเดอร์หญิงสุดเท่สุดงามจริงๆผมจะเอายายบะยูอะมาด้วยมาไรเดอร์วาคิลี่อะแต่คือนางติดบ่อยแล้วไงคือจะเอามาทุกคลิปไม่ได้นะครับประกาศเล็กน้อยนะครับต่อไปจะรอคลิปเรานานนิดนึงพอดีผมจะไล่ทำคลิปไรเดอร์ทุกตัวและทุกร่างและขบวนการคาคุเรนเจอร์นะและแน่นอนบางคลิปต้องเป็นสมาชิกเท่านั้นถึงจะดูได้นะครับและปีนี้นะครับเรามีกิจกรรมแจกของกันเหมือนเดิมนะท่านที่เป็นสมาชิกเราหนึ่งท่านนั้นรับฟรีไปเลยหนึ่งตัวส่วนที่ไม่ใช่สมาชิกนะครับก็จะมีแย่งกันตอบคำถามนะหรือว่ากิจกรรมอะไรสักอย่างเนี่ยผมยังไม่ได้คิดแต่ก็ประมาณเดือนมีนานะครับประมาณนั้นและเดี๋ยวผมบอกอีกทีนะครับว่าจะแจกตอนไหนก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ